สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเด็กแรกเกิดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพความพิการ นะคะเงินเยียวยาเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าวันไหนวันที่เท่าไหร่ไปฟังกันให้ชัดๆนะจ๊ะ ค่ะสำหรับในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะจ๊ะกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มตามที่ผอ.น้อยแนะนำเรียนไปแล้วค่ะโดยปกติในทุกเดือนกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้ กับผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่สิบของทุกเดือนหากวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆค่ะมาดูเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ ค่ะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจ๊ะค่ะมาดูกลุ่มแรกค่ะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะยังได้ที่เดือนละหกร้อยบาทค่ะหกร้อยบาทค่ะจนอายุครบหกปีบริบูรณ์นะจ๊ะค่ะมาดูเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางประเภทผู้สูงอายุ ตามขั้นบันไดจ่ายในอัตราในเรทตามขั้นบันไดเหมือนเดิมช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาท ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแปดร้อยบาทและช่วงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ ค่ะเบี้ยยังชีพความพิการกลุ่มเปราะบางประเภทความพิการผู้พิการ ค่ะอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพความพิการแปดร้อยบาท กับผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี ได้รับเบี้ยยังชีพความพิการ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับกลุ่มเปราะบาง ค่ะกลุ่มเปราะบางค่ะในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของท่านในวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ค่ะสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามมานะจ๊ะว่า ประเภทกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุยังจ่ายเรทตามขั้นบันไดตามช่วงอายุที่ผอ.น้อยนำเรียนไปในเบื้องต้นค่ะ ท่านหนึ่งสอบถามมาว่าเอ๊ะช่วงอายุครบแล้วนะคะจากหกร้อยน่าจะได้เจ็ดร้อยบาทแล้วค่ะช่วงอายุครบแล้ว ค่ะก็นำประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะคะว่าการปรับเพิ่มตามขั้นบันได การปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพตามขั้นบันไดไม่ว่าจะปรับจากหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยบาทไม่ว่าจะปรับจากเจ็ดร้อยบาทเป็นแปดร้อยบาทหรือไม่ว่าจะเป็นการปรับจากแปดร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาทการปรับเพิ่มขึ้นช่วงอายุตามขั้นบันไดในระหว่างปีงบประมาณจะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดไปปรับช่วงไหนไปปรับขึ้น ในปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะค่ะก็หลายๆท่านก็สอบถามมาค่ะก็คงจะชัดเจนนะคะถึงท่านจะอายุครบเจ็ดสิบปีแล้วถ้าเจ็ดสิบปีในระหว่างปีงบประมาณค่ะก็คงจะไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดไปปรับในช่วงปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะระบบสารสนเทศจะปรับให้เองโดยอัตโนมัติค่ะก็นำเรียนประชาสัมพันธ์หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมนะจ๊ะค่ะก็ใต้คอมเมนต์ส่งมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ